ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ร้านขายยา จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์สูง 1 เมตร ลึก 40 เซนนะครับ ด้านหลังใส่ประตู บานเลื่อนปิดเปิดนะครับ กดบังคับเลยนะครับ สำหรับจังหวัดภูเก็ตต้องมีประตูปิดตู้ยาไม่ว่าจะเป็นตู้ยาริมผนังตู้ยาครีม ต้องมีประตูปิดและผ้าม่านปิดนะครับ ด้านบนมองทะลุ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็น แคชเชียร์ขอเป็น4ลิ้นชัก ลิ้นชักนี่ก็จะเป็นรางลูกปืนนะครับ ใต้ลิ้นชักเป็นแผ่นชั้นถอดได้ บานเลื่อน ปิดตู้ยา ตอนนี้ก็จะเหลือติดผ้าม่าน ตู้ยาริมผนังนี่เป็นตู้ยาอันตราย กว้าง 1 เมตร ลึก 40 สูง 220 เซนนะครับ อันนี้ตู้ยาตัวนี้ก็จะมีผ้าม่านปิด อันนี้ชั้นวาง ยาอม ตรงมุมโค้งหันเข้าด้านใน ติดตั้งเรียบร้อย ขอบพระคุณลูกค้า เจ้าประจำนะครับสาขาที่เท่าไหร่แล้วพี่ <laughs> หลายสาขาแล้วนะครับใช้บริการเรามาตลอด จังหวัดภูเก็ตขอบพระคุณครับสวัสดีครับ